สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกันอีกแล้วฮะ คลิปนี้ปัญหาเดิมนะฮะ ปัญหาเดิมก็คือทีวีอะโคเนติก ที่บ้านนะฮะ มีปัญหาอีกแล้วก็คือ ตามที่สังเกตดูนะฮะ เราไม่อยู่บ้านสักอาทิตย์เนี่ย ไม่ได้เปิดเนี่ยฮะ มันจะมีปัญหาก็คือ เปิดก็มีแต่โลโก้ขึ้นแล้วก็ดับไป หรือว่าก็ ครั้งที่สองที่มาก็คือเปิดแล้วก็เปิดช่องได้นิดนึงแล้วก็ดับไปนะฮะ มันเป็นลักษณะนี้ฮะ ก็คืออาการรวนเนาะ มันจะเป็นอย่างนี้แหละ ก็เลยมาลงเฟิร์มแวร์ดูอีกครั้งนะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเนาะ คลิปที่แล้วนะ คลิปนี้เราผมจะลงดูอีกที เพราะว่าบางคนบอกว่า ผมลงอ่า อ่าทำวิธีการลงเฟิร์มแวร์ให้เสร็จแล้วเนี่ย ผมแปะลิงก์ของอ่า อ่าไฟล์ของอ่า เฟิร์มแวร์ไว้ด้านล่างคลิป แต่ว่าบางคนบอกว่ามันลงไม่ได้ ผมก็เลย ลองลงของตัวเองเลยนะฮะ แล้วก็ อ่าทำใหม่เลยอ่าเรามาดูกันว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ ครับ อย่างแรกเลยก็คือเข้าไปใน YouTube นะ ช่อง YouTube นะ แล้วก็ search คำว่าซ่อม ทีวีอะโคเนติก อะโคเนติก อ่าพิมพ์ง่ายๆอย่างนี้เลยฮะ อะโคโอโคโคโค อะโคเนติกนะครับฟึบ Enter เข้าไปเนี่ยฮะ มันจะมีอยู่หลายช่องมากเลย ก็แล้วแต่เลือกเอานะฮะ แล้วก็มีของผมเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ ช่องที่ คลิปที่สามเนี่ยนะฮะ นี่ฮะ คนดูก็ เก้าพัน กว่าแล้วจะหมื่นแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะฮะ เนี่ยฮะ ผมจะบอกไว้อย่างละเอียดนะฮะ ปึ๊บ ก็คลิกเข้าไปเลย คลิกเข้าไปคราวนี้ อ่า เราไม่ต้องดูตรงนั้นนะเนี่ยฮะมากดลิงก์ตรงนี้เลยฮะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผม ในช่องสารพันจารย์พาไปอีกแล้วนะครับ
กดลิงก์
วันนี้ฮะ ทีวี
ดาวน์โหลดได้เลย เดี๋ยวผมผมปิดเสียงตัวนี้กันเดี๋ยวมันเสียงมันจะตีกัน
ที่บ้านนะฮะ คือ Aconatic นะฮะ เนี่ยฮะ
อ่ากด คลิกดาวน์โหลดแล้วตรงลิงก์ที่ผมว่าเนี่ยนะฮะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะได้ไหมนะฮะ มารอโดดนิดนึงนะอาจจะเน่านะเห็นไหมฮะ แสดงตัวอย่างไฟล์ไม่ได้เนื่องจากคุณอาจลดออฟไลน์หรือว่าการเชื่อมต่อดาวน์โหลดแทน ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะฮะ ตรงสีฟ้าๆสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ กดดาวน์โหลดปุ๊บ อ่า มันก็ดาวน์โหลด มันก็บอกว่ามีขนาดใหญ่เกินไป Google ไม่สามารถ ก็ต่อไปเลยนะ ดาวน์โหลดต่อไปเลย พอต่อไปเลยเนี่ยฮะมันจะดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะ คราวนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วล่ะ เนี่ยฮะมันจะดูดาวน์โหลดของเราตรงนี้เนาะมันจะเป็นรูปเอกสารอย่างนี้นะฮะเนี่ย รูปเอกสารอย่างนี้นะฮะ อ่าคราวนี้ผมดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะฮะ มันก็จะอยู่ในดาวน์โหลดเนี่ยเนาะ อยู่ในดาวน์โหลดของคอมพิวเตอร์เราเนี่ยก็ธรรมดานี่แหละ เห็นไหมฮะมันก็จะเป็นตรงนี้ฮะ บางหลายคนบอกว่าทำไม่ได้ผมก็ว่าผมทำได้อยู่นะ แล้วก็คลิกขวาตรงนี้ฮะแตกไฟล์ตรงนี้ก่อนนะ extract here เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ ตัวที่สามหนึ่งสองสามของรูปอันนี้นะฮะ รูปเอกสาร extract here ฟึบ มันก็จะแตกไฟล์ให้เราเลยเห็นไหมฮะ มันก็จะเริ่มแตกไฟล์แล้วฟึบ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 เนี่ยฮะ คือเราต้องแตกไฟล์ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าแตกไฟล์เสร็จผมทำไว้แล้วละอันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างนะฮะ แตกไฟล์เสร็จ ผมไปตั้งไว้ในอ่าได้ดีนะฮะ แตกไฟล์เสร็จแล้ว เนี่ยฮะเฟิร์มแวร์ของ Aconatic นะสำหรับผมไปตั้งไว้แล้ว ก็เปิดขึ้นมาแล้วก็ Copy ตัวนี้ฮะ Copy เนี่ยนะครับ Copy ฟึบ แล้วก็ไปใส่แฟลชไดรฟ์ฮะ แฟลชไดรฟ์นี่ผมก็เสียบไว้แล้วฮะเนี่ย เสียบแฟลชไดรฟ์ไว้นี่แล้วก็เสียบแล้วก็ เปิดคอมขึ้นมา ปึ๊บ แล้วก็ เนี่ยแฟลชไดรฟ์ paste เลยก็ได้ฮะใส่แฟลชไดรฟ์ฟึบ เพลท เพลทเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวรอให้มันโหลดนิดนึงแล้วกัน ครับผมดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะฮะเนี่ยมันอยู่ในแฟลชไดรฟ์แล้วเอาเราเปิดดูนิดนึงนะฮะ เช็คดูเนาะเนี่ยฮะมันจะมีประมาณสองกิกนะเนี่ย ก็ เรียบร้อยแล้วก็ เอาแฟลชไดรฟ์ออกไปเสียบ ช่อง ยู เอส บี เลยนะฮะ อ่าฟืบเอาออกไปเลย ฟึบ ครับผม อ่าทีวีก็คว่ำหน้าลงนะฮะ คว่ำหน้าลงอ่าถอดปลั๊กก่อนนะครับถอดปลั๊กก่อนจะดีมากนะครับ คว่ำหน้าลงแล้วก็เสียบช่องที่สองครับ ถ้าคว่ำหน้าลงช่องที่สองมันจะคือช่องข้างบนเนี่ยนะ มันจะมีช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี เนี่ยเนาะ ผมอ่านดูแล้วนะผมเคยทำแล้วมันคือช่องข้างบนนะครับ เดี๋ยวก็เสียบเลยครับ อืมเสียบเรียบร้อยฮะ ครับผมหลังจากที่ เสียบปลั๊ก เสียบ อะไรนะ เอ้ยเสียบ เสียบแฟลชไดรฟ์แล้วนะอ่าเราเราเสียบปลั๊กนะครับ ฟึบ นี่ฮะมันก็จะอัปเกรดฮะ ก็รอให้มันอัปเกรดนะ คือผมพยายามจะตัดตอนทีวีมันเล่นเพราะว่าผมทำคลิปที่แล้วนะมันจะติด ลิขสิทธิ์โฆษณาของทีวีแต่ละช่องนะที่มันเปิดมาผมก็เลย ปิดไว้นะ อ่ะมันจะกะพูดง่ายๆก็มันจะอัพอัปเกรดลักษณะนี้นะฮะ แล้วก็ให้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วมันก็จะเล่นอัตโนมัติ ก็คือได้แล้วฮะได้แล้วประมาณนี้นะฮะคือได้แล้วนะฮะคือผมขออนุญาตจบตรงตรงนี้เลยแล้วกันเพราะว่า มันจะติดลิขสิทธิ์อ่า โฆษณาอย่างที่ผมว่านั่นแหละโอเคนะครับคลิปนี้ก็ง่ายๆก็แนะนำให้ดูคลิปนี้แล้วก็ไปโหลด ลิงก์เฟิร์มแวร์ที่คลิปที่แล้วนะฮะ แล้วก็ดำเนินการได้เลยครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตสั้นๆตรงนี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ ก็ได้อยู่นะใครว่าไม่ได้ ถ้าใครว่าไม่ได้เม้นไม่เม้นอีกทีนะครับสวัสดีครับ